จะวิ่งไปไหน Good boy. Good boy.
Hunter ก็เหมือนเดิมค่ะ ชอบเล่นน้ำมากๆเลยค่ะ ชาติที่แล้วต้องเป็นปลาแน่ๆเลยค่ะ อย่างที่มาดามติ้งเคยพูดมาหลายคลิปแล้วนะคะ
Hunter, come. Good boy. <laughs> Good boy. จะวิ่งไปไหน Good boy. Good boy.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ดูสิ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยค่ะ ดูเป็นสีครามนะคะ มาดามติ้งก็พา Hunter ออกมาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ก่อนที่หิมะจะมาก็พา Hunter ออกไปวิ่งเล่นออกกำลังกายที่ dog park นะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามรับชมกับมาดามติ้งนะคะ dog park ที่เมือง Calgary ประเทศแคนาดานะคะ คุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยค่ะ ในฤดู autumn หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี เป็นสีทองสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม มีฝูงนกเป็ดน้ำมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม ลงไปว่ายอยู่ในแม่น้ำนะคะ บางส่วนก็โฉบเฉี่ยวหาปลากินนะคะ ที่นี่คือ dog park ของชุมชนในเขต Upperwood นะคะ หรือถนน 17 Street Avenue นะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะให้ความสำคัญกับน้องหมามากๆเลยนะคะ เขาจะจัดสรรพื้นที่บางส่วนนะคะ ในแต่ละชุมชนให้กับน้องหมาได้ออกมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ มีนกใหญ่อีกตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมกำลังเล่นน้ำค่ะ เห็นไหมคะ ฮันเตอร์ชาติที่แล้วต้องเป็นปลาจริงๆค่ะคุณผู้ชม สังเกตเห็นไหมคะหลายคลิปนะคะ มาดามติ้ง ลงมาเมื่อก่อนนี้นะคะ จะมีคลิปที่ว่าฮันเตอร์ชอบไปว่ายน้ำมากๆเลยค่ะ ยิ่งเวลาเราไปแคมปิ้งนะคะ
สนุกไหม
ฮันเตอร์ต้องได้ไปว่ายน้ำครั้งเลยค่ะ
อย่างเดียว No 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 กลับมา
พื้นที่ของ dog park แห่งนี้กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เจ้าของน้องหมาส่วนมากก็จะพาน้องหมาวิ่งเล่นอยู่ด้านบนนะคะ อยู่ด้านโน้นค่ะ เขาไม่ลงมาแม่น้ำเหมือนมาดามติงค่ะ เขาจะนั่ง enjoy กันอยู่ ตรงโน้นค่ะ ก่อนหนาวจะมาหรือว่าก่อนหิมะจะมา มาดามติ้งก็รีบพาฮันเตอร์ออกมาวิ่งเล่น ถ้าหนาวมาแล้วก็จะหมดโอกาส มาวิ่งแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม อากาศหนาวเป็น น้ำแข็งเลยค่ะ ถ้า ในแม่น้ำแบบนี้นะคะ จะกลายเป็นน้ำแข็งเลย อุณหภูมิที่นี่ ติดลบถึง50 55 องศาเลยนะคะ น้ำในแม่น้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ มาดามติ้งขอฝากคลิปของมาดามติ้งด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์หรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ รับชมด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะคุณผู้ชม